สวัสดีค่ะ วันนี้สั้นๆ สิบ นาทีแต่ burn กันเยอะๆเลยค่ะ และสำหรับใครที่มีเวลาน้อยนะคะ ลองออกกำลังกายสไตล์นี้ดู คาร์ดิโอ HIIT ค่ะ ใช้เวลานิดเดียวแต่ burn สูงมาก burn นานด้วย และข่าวดีตอนนี้ถ้าใครอยากจะ challenge ตัวเองลดน้ำหนักเร่งด่วนภายในเวลา สาม สัปดาห์นะคะ ตอนนี้ challenge on air แล้วนะคะ ที่เว็บไซต์ของ Tata DailyFit กดเข้าได้ที่ลิงก์หน้าจอ Warm Up Cool Down ก็อยู่ในนั้นแล้ว ส่วนคนที่อยู่ในคอร์สเราเตรียมไว้ให้หมดแล้ว หรืออีกทีไปกดที่คำอธิบายด้านล่างก็ได้ เห็นไหมคะสะดวกมากๆ และทุกอย่างฟรีด้วย ดังนั้นเราฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใช้คลิปฟรีและคอร์สฟรีช่วยกันกดไลค์นะคะ และกดติดตามพร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คุณเองจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่และคอร์สใหม่ๆที่เราจะอัปเดตให้อีกเยอะมากค่ะ โอเค วันนี้ถ้าพร้อมจะ burn กันแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
วันนี้เราให้ สิบสี่ exercise เลยนะ ยี่สิบถึงสี่สิบ วิค่ะ สลับกับช่วงพัก สิบห้า วิ เหมือนเคยแฟนๆที่ชอบชุดออกกำลังกาย เราแปะแหล่งซื้อราคาส่งไว้ให้ที่คำอธิบายนะจ๊ะ มาจ็อกกิ้งอยู่กับที่เบาๆค่ะ มือใหม่ฟังให้ดี ทำ ยี่สิบ วิถึง สามสิบ วิก็พอที่เหลือพัก หรือทำตามท่าทางเลือกไม่กระโดด ดูระดับของตัวเองก่อน แล้วค่อยพัฒนาขึ้น โอเคนะ ส่วนใหญ่เราทำท่าทางเลือกให้ตลอดนะคะ คนที่อยู่คอนโด อพาร์ตเมนต์ โรงแรมก็ทำคลิปของเราได้เหมือนกัน ต่อเนื่องเลยเราขอ High Knee ยี่สิบ วิค่ะ ทำได้อยู่แล้ว หรือถ้ายังไม่พร้อมกระโดดตามท่าทางเลือกได้เลยขณะพัก พักให้เต็มที่เลยค่ะ และขณะทำใส่ให้เต็ม ถ้า สิบห้า วิไม่พอกดพักนานกว่านั้นได้ โอเคมาก แรงกลับมาค่อยทำต่อ ต่อไป High Knee บวกกับ Reach มือขึ้น และทำเหมือนจะตบมือใต้ขาค่ะ ยกเข่าขึ้นหายใจออก engage หน้าท้องมากๆ ทำให้แข็งแรง ต่อด้วยกระโดด hop ด้านข้างและ crunch ทำซ้ายขวา ตอน crunch หายใจออก engage core muscle หน้าท้องมากๆ หรือจะตามท่าทางเลือกก้าวยาวๆก็พอค่ะ ตัดจังหวะ hop ออก ต่อด้วย jumping squat ตอนลงดูให้ดีอย่าให้เข่าเบ้ไปเบ้มา ถ้าเรายังไม่แข็งแรงพอให้ทำ squat ธรรมดาก่อน squat ที่มีประสิทธิภาพคือลงให้ลึก พยายามโน้มก้นลงไปด้านหลังค่ะ ตอนลงให้ดูเลยว่าให้เข่าตั้งตรง อย่าให้ล้ำหน้าปลายเท้าออกมา ต่อด้วย Pulse Squat นะคะ ลงให้ลึกเลย Squat เป็นทางลัดของการมีก้นต้นขาสะโพกสวยไม่มีเซลลูไลท์นะคะ ฝึกทำเก่งมาก พักหายใจก่อน เดี๋ยวทำ knee drive and twist ทีละข้างนะคะ ถีบเท้าขึ้นมาให้แข็งแรง twist ลำตัวไปด้านข้าง ใช้หน้าท้องแกนกลางลำตัวของเรามากๆ เหมือนเคยจังหวะใช้แรงยกขาขึ้นหายใจออก เยี่ยมค่ะ เดี๋ยวเราจะสลับไปอีกข้างนะ ใครที่เพิ่งเจอช่องเราแล้วคิดว่าคลิปนี้หนักไป อาจจะลองเลือกคลิปอื่นดูนะคะ ในช่องเราทำคลิปไว้หลายระดับมากๆ คอร์สในเว็บไซต์ก็เหมือนกันเลือกระดับและเป้าหมายที่เหมาะกับตัวเองได้ ต่อด้วย hop slide ด้านข้างและแตะพื้นค่ะ ถ้ายังไม่พร้อมกระโดดก็ตัดจังหวะ hop ออกไปนะ ตามท่าทางเลือกเลย แป๊บเดียวก็เกินครึ่งทางแล้วค่ะ อีกอึดใจเดียวก็จบกันแล้ว จะต่อด้วย Sumo Squat Hold นะคะ แล้วทำมือ reach ขึ้นด้านบน จากนั้นลงมาแตะเท้าซ้ายขวาสลับไปค่ะ ถ้าอยากหุ่นดีขากระชับ คุณทำได้ ไปค่ะ ถ้า burn มากไปก็พักขาค่ะ เป็นเรื่องปกติ ฮึดกันหน่อยนะคะ อีกแค่สามท่าต่อจากท่านี้เท่านั้น มาเพิ่ม heart rate กันง่ายๆ ด้วยท่า crossover toe tap ค่ะ ทำเร็วๆเท่าที่เราจะทรงตัวได้เลยค่ะ
You stole my peace within. I stared enough to see your demon hiding in stone cold control. I fold. You climbed inside a fragile mind. All I do is cry.
How cold alone you blow. Drip fed me lies in a dark disguise. Think I might die. Yeah, you light me up. I've got
อ่ะพักหายใจเก่งๆ ถ้าใครใส่นาฬิกาวัดการเผาผลาญแนะนำให้ใส่ต่อ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เพราะจะมีเอฟเฟกต์หลังการออกกำลังกายด้วย ต่อด้วย side step และตบมือด้านหน้าค่ะ แขนเกร็งไปพร้อมกันนะคะ ทำให้แข็งแรง
Till you pick me up again. You light me up, and you're afraid that I'll say it's not okay. Ripped my heart, said you keep it safe instead. Stitched me up, now I've lost my deepest friend. Stone cold.
ท่าสุดท้ายข้างละ ยี่สิบ วินาทีลงไป lunge นะคะ แตะพื้นแล้วขึ้นมา cross crunch ค่ะ lunge ลงไปด้านไหนยกเข่าด้านนั้นขึ้นมา อ่ะไปซ้ายก่อน
How cold alone you blow. Drip fed me lies in a dark disguise. Think I might die. You light me up, I've got inside.
เตรียมสลับไปอีกข้างนะคะ ใครอัพโซเชียลแท็กหาเราได้ตามแท็กนี้นะ
And I'm in pain. Yeah, you light me up, I break away till you pick me up again. You light me up, and you're afraid that I'll say.
และนั่นก็คือการออกกำลังกายแบบ burn เก่งของเรา ถ้าชอบรู้สึกขอบคุณแค่คำขอบคุณใต้คอมเมนต์ก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ ตรงนี้สำคัญนะคะ ถ้าใคร train มานานไม่เคยถึงเป้า และยังเข้าใจผิดอีกว่าถ้าส่วนไหนใหญ่ train ส่วนเดียวแบบนั้นคือไปผิดทางเสียเวลานะคะ ตอนนี้มีคอร์สมี challenge ฟรีให้แล้ว ไม่ต้องจ่ายค่า train อีกต่อไปแล้ว ตาราง train มีให้หมด รีบเข้าไปใช้กันนะคะ